สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนเรื่องการขยายภาพให้เต็มหน้าจอ หรือการขยายพวกวิดีโอให้เต็มหน้าจอ ตามที่ท่านผู้ชมเห็นใน Sony Vegas นะครับ ในหน้าจอนี้ท่านผู้ชมจะเห็นว่าภาพเนี่ยมันไม่เต็มหน้าจอ แต่สิ่งที่ผมจะทำเนี่ยผมสามารถทำให้มันเต็มหน้าจอได้ แต่มีปัญหาหรือข้อควรระวังอยู่อย่างหนึ่งก็คือ มันไม่ใช่การทำให้ภาพทั้งหมดอะยืดจนเต็มหน้าจอ แต่ว่ามันคือการแบบ ซูมไปจุดใดจุดหนึ่งทำให้ภาพมันกว้างขึ้นนะ ซึ่ง สำหรับคนไหนที่แบบ ต้องการให้ภาพเต็มหน้าจอสมมุติเป็นรูปเฉยๆอ่ะท่านก็อาจจะเอาแค่ส่วนใดส่วนหนึ่งที่มันสำคัญจริงๆทำให้มันเต็มหน้าจอนะ ซึ่งวิธีที่ผมอยากจะบอกทุกท่านมันจะมีอยู่2วิธี เพราะว่า เดี๋ยวผมทำให้ดูแล้วกัน ให้ท่านผู้ชมกดคลิกขวาแล้วก็หรือว่าท่านผู้ชมจะกด3ขีดตรงนี้ก็ได้ ให้ท่านผู้ชมกดคลิกไปแล้วให้กดหารูป เนี่ยเหมือนรูปที่เรา crop วิดีโอหรือ crop อะไรเนี่ย ให้ท่านผู้ชมกดเข้าไปนะ Event Pan Crop เนี่ย พอท่านผู้ชมกดเข้ามาแล้ว จะสังเกตเห็นได้ว่า เดี๋ยวเลื่อนนี่ท่านผู้ชมดูจะสังเกตเห็นได้ว่าตรงนี้เนี่ย มันเป็นภาพของเราแล้วกรอบตรงนี้ก็คือเป็นกรอบของ ที่ภาพคือกรอบของหน้าจอที่มันจับภาพตรงนี้ ถ้าท่านผู้ชม เห็นถ้าภาพมันยืด แบบข้างบนกับข้างล่างเกินอ่ะ มันจะขอบข้างๆมันจะเป็นสีดำเหมือนในตัวแสดงคลิปเลย ตอนแรกถ้าท่านผู้ชมเข้ามามันจะล็อก x y อยู่กับอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันตรงนี้มันคืออะไรนะ แต่ว่าล็อก x y ก็คือถ้าท่านผู้ชมเลื่อน มันจะหดพร้อมกันทั้งหมดเลย ให้ท่านผู้ชมมากดให้มันปลดล็อก ท่านผู้ชมสามารถเลื่อนตรงนี้ได้อิสระ โอเค ต่อไปเรามาดูตรงนี้กันในหน้าจอแล้วก็ดูสิ่งที่ผมจะทำ คือ ถ้าผมเลื่อนออกภาพมันจะเล็กลง แต่ถ้าผมเลื่อนเข้าภาพมันจะใหญ่ขึ้น ท่านผู้ชมสังเกตเห็นอะไรไหมครับ ถ้าผมเลื่อนไปจุดจุดหนึ่ง นี่ครับ เรียบร้อย ภาพเต็มหน้าจอเรียบร้อยนะครับ แต่ว่ามันจะตัดส่วนที่เราไม่ได้ขยับให้ดูออก ดังนั้น ท่านผู้ชมควรจะทำแค่เฉพาะส่วนที่ท่านผู้ชมต้องการจริงๆ หรือถ้าท่านผู้ชมอยาก จะทำแบบว่า คือต้องการทั้งหมด ท่านผู้ชมก็ต้องไปปรับหน้าจอที่ถ่ายมาจริงๆอีกทีนึง คือไม่ได้มาปรับในนี้แต่ไปปรับที่ถ่ายมา เดี๋ยวผมจะสอนอีกคลิปนึงนะครับ ซึ่ง ตอนนี้ก็คือ ถ้าเรายืดหน้าจอจะกลับสีดำจะกลับมา แต่ถ้าเราซูมเข้าไปท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นนะครับ ถ้าเรายิ่งเล็ก ไอ้หน้าจอก็คือถ้าเราซูม หดให้มันเล็กสุด หน้าจอข้างๆเนี่ย มันจะหายไป แต่ถ้าเราหดเล็กเกินหน้าจอสีดำข้างล่างมันจะขึ้นมา ดังนั้นถ้าเราขยาย ภาพมันเล็กไปช่างมันนะครับ โอเค ก็คือถ้าท่านผู้ชมหดประมาณนี้ มันจะทำให้หน้าจอกลับมาเต็มนะครับผม ซึ่งเดี๋ยวผม restore แป๊บนึง นี่ restore กลับมาเป็นเหมือนเดิม มันมีอีกวิธีหนึ่งนะครับ ก็คือตรง preset ตรงนี้ ให้ท่านผู้ชมดูนะครับว่าของท่านผู้ชมเนี่ยจะเป็น 4:3 หรือ 16:9 แต่ที่ผมใช้ก็คือ 16:9 นะ ก็คือมันจะเป็นแบบเต็มหน้าจอของผมพอดีเนาะ โอเค ก็สำหรับวันนี้ผมก็มีแค่นี้นะครับสำหรับใครที่ชอบและสามารถไปทำตามได้ก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกแล้วกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมทุกท่านไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ